ยินดีต้อนรับเข้าสู่รถยนต์มือ2 มาริโอ้มอเตอร์ รถสวยลำดับที่1นะครับ วันนี้นะครับเรามี TOYOTA VIOS นะครับ เป็นตัว 1.5e นะครับ ปี 2013 นั่นเองครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวหน้า Minor Change แล้วนะครับ ก็คือเปลี่ยนจากหน้าหมูเป็นหน้าใหม่แล้วนะครับ ก็คือไลฟ์สไตล์ของเขานี่จะสวยมากๆนะครับ มาในรูปแบบสีเทาสว่างนะครับ ตัวนี้ มาในส่วนของ body นะครับ body นะครับเป็น body เดิมๆจากโรงงานนะครับ ไม่มีการชนหนักแน่นอน แล้วก็จมน้ำแน่นอนนะครับ ส่วนต่อไปนะครับเป็นส่วนของ ไฟนะครับ ไฟตัวนี้นะครับเป็นไฟ multi-reflector นะครับ เป็นหลอดฮาโลเจนหรือหลอดธรรมดานั่นเองนะครับ แล้วก็กระจังหน้าของเขานะครับ กระจังหน้ารูปแบบนะครับเป็นโครเมียมคาดเป็นเส้นนะครับ แล้วก็มีตาโลโก้ตรงกลาง ส่วนถัดมานะครับในเรื่องของกันชนหน้านะครับ ตัวนี้ก็ไม่ได้มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับ ก็เป็นตัว สามารถเอาไปติดไฟตัดหมอกได้เสริมนะครับ ตัวถัดมานะครับเป็นเรื่องของแก้มนะครับ อย่างที่ผมบอกว่า body ตัวนี้เป็น body เดิมๆจากโรงงานแน่นอนนะครับ ก็แก้มก็ไม่มีการชนนะครับ แต่ว่าตรงนี้นะครับจะมีไฟเลี้ยวจะอยู่ที่แก้มนะครับ จะไม่ได้ขึ้นมาอยู่ที่กระจกนะครับสำหรับตัว E แล้วก็กระจกตัวนี้นะครับเป็นกระจก ปรับไฟฟ้านะครับ ไม่ใช่พับไฟฟ้านะครับสำหรับตัว E นะครับ มาในส่วนของล้อแม็กนะครับล้อแม็กตัวนี้เป็นล้อเดิมๆจากโรงงานนะครับ ขอบนะครับเป็นขอบ 15 นะครับ แล้วก็รัดด้วยยาง 185/60 นั่นเองครับ ยางตัวนี้นะครับเป็นยางของมิชลินนะครับ ก็วิ่งได้อีกยาวๆแน่นอนครับ แล้วก็มาในส่วนของด้านประตูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประตูซ้าย ประตูหลังซ้ายครับ ประตูหน้าขวาครับ และประตูหลังขวานะครับ เดิมๆทุกประตู รับประกันได้เลยนะครับ ว่าด้านข้างเนี่ยไม่มีการชนนะครับ ไม่มีการตัดต่อเม็ดอาร์คแต่อย่างใดนะครับ อ่ะดูในส่วนถัดไปนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นส่วนที่จับประตูนะครับ ตัวนี้เป็นตัว E ก็จะให้สีเดียวกับตัวรถมานะครับ ยังไม่เป็นโครเมียม กระจกเป็นกระจกเดิมๆจากโรงงานแน่นอนนะครับ ตาสัญลักษณ์โตโยต้าก็ยังอยู่ในกระจกนะครับ กันศาสตร์นะครับเป็น All New Vios นะครับ ก็มีทั้งหมด 4 บานเลย และเดี๋ยวเราจะไปดูด้านหลังของ Vios 1.5e ปี 2013 กันครับ เอาละครับ เราก็มาอยู่ในส่วนของด้านหลังของ Vios 1.5e นะครับ ปี 2013 นะครับ เริ่มที่ไฟก่อนเลยนะครับ ไฟตัวนี้เป็นไฟ multi-reflector เหมือนกันนะครับ แล้วก็เบ่งเฉดสีได้อย่างชัดเจนนะครับ ก็มี3 layer สีแดง สีขาวใสนะครับ แล้วก็สีแดง และก็ในส่วนของกันชนนะครับ ก็มีไฟทับทิมให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านซ้ายหรือด้านขวานะครับ อ่ะ ดูของฝากระโปรงด้านหลังบ้างครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโค้งๆมนๆนะครับ ออกแบบมา โค้งๆมนๆลักษณะสวยมากๆนะครับ แล้วก็กุญแจนะครับ เป็นกุญแจรีโมท แต่ตัวนี้นะครับไม่มีการเปิดฝาหลังด้วยรีโมทนะครับ เพราะฉะนั้นต้องเป็นการไขกุญแจ เราจะไปดูพื้นที่ด้านหลังนะครับของ Vios 1.5e ครับ มาดูในส่วนของความเดิมก่อนนะครับพอเปิดขึ้นมานะครับ การพับการเก็บนะครับ ก็เป็นเดิมๆจากโรงงานนะครับ เม็ดอาร์คเม็ดอะไรนะครับ แล้วก็ในส่วนของน็อตฝากระโปรงก็ไม่มีการขยับนะครับ ซึ่ง คันนี้นะครับก็ไม่มีการชนมาแน่นอนครับ ด้านในนะครับพื้นที่ clearance ของเขานะครับ ก็จะมีถาดรองเป็น Vios นะครับ แล้วก็ค่อนข้างกว้างมากๆนะครับสำหรับตัวนี้ พอเปิดอีกทีนะครับ ก็ไปดูในส่วนของ ยางอะไหล่นะครับ แม่แรงตัวนี้ก็ออกมาพร้อมเลยนะครับ ยางตัวนี้ใหม่มากๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของด้านในกันบ้างนะครับ ว่าตัว Vios 1.5e เป็นยังไงบ้างครับ เอาละครับ เข้ามาสู่ด้านในแล้วครับ แล้วก็เรามาเจอกับแผงประตูก่อนเลยนะครับ แผงประตูนะครับ ก็มีปรับกระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บานนะครับ แล้วก็มีปรับออโต้1บานนะครับ ฝั่งคนขับ แล้วก็กระจกข้างนะครับ เป็นการ ปรับไฟฟ้านะครับ อยู่ที่แผงคอนโซล แล้วก็มี central lock นะครับ แล้วก็ฟังก์ชันล็อกกระจกใช้งานได้ทุกฟังก์ชันนะครับ มาดูในส่วนของกุญแจนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นการเสียบกุญแจ เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทนะครับ ด้านของพวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยตัวนี้เป็นพวงมาลัย power แบบธรรมดานะครับ แล้วก็มีคาดด้วยโครเมียม ตรงกลางนะครับ แล้วก็ด้านในส่วนพวงมาลัยนะครับ มีความปลอดภัยนะครับ เป็น SRS นะครับ ตัวนี้ให้ไปเป็นคู่หน้าเลยนะครับ ส่วนของคอนโซล นะครับ ออกแบบมาเป็นสีดำ แล้วก็มีตัดเมลิเนียนด้วยนะครับทำให้ดูรู้สึกว่าสปอร์ตยิ่งขึ้นนะครับ มาดูในส่วนของเครื่องเสียงนะครับ เครื่องเสียงตรงอยู่ติดอยู่กับคอนโซลกลางนะครับ แล้วก็วิธีการเปิดแค่กดปุ่มเท่านั้นเองครับ เครื่องเสียงใช้งานได้นะครับ รับ FM AM USB AUX นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ครอบด้วยสี piano black นะครับ แต่ตัวนี้น่าจะมีการ wrap คาร์บอนมาให้นะครับ แล้วก็รอบด้วยสีเมลิเนียนนะครับ แล้วก็เป็นชุดแอร์นะครับ เป็นสี่เหลี่ยมอยู่ตรงคอนโซลกลางนะครับ ด้านซ้ายด้านขวาจะเป็นลักษณะคล้ายๆสี่เหลี่ยมคางหมูครับ มาดูในส่วนของชุดแอร์นะครับ ชุดแอร์เนี่ยก็เป็นโหมดปรับนะครับ ก็คือมีถึง 4 speed เลยนะครับ แล้วก็จะมีน้ำยาแอร์อยู่ฝั่งขวานะครับ แล้วก็โหมดมีให้แค่ 2 โหมดนะครับ แล้วก็มีปรับ ลมเข้าลมออกนะครับ ภายในตัวรถนั่นเองครับ มี power outlet นะครับ 12 โวลต์ให้ แล้วก็ไล่ฝ้าก็มีให้นะครับ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้แบบ CVT แล้วนะครับสำหรับ Vios ตัวนี้นะครับ ครอบด้วยสีเมลิเนียนค่อนข้างสวยเลยนะครับ แล้วก็สภาพของเกียร์เนี่ยใหม่มากๆนะครับ หัวไม่มีการถลอก แล้วก็เบรกมือนะครับ เบรกมือไม่มีการถลอกนะครับ สภาพสวย ใช้งานได้นะครับ ไม่มีปัญหา แล้วตัวนี้ Vios 1.5e นะครับ ก็ให้ ที่เท้าแขนมานะครับ แต่ว่าอาจจะเป็นอันเล็ก แต่ผมว่าตอบโจทย์แน่นอนครับ มาดูในส่วนของด้านบนนะครับ ด้านบนตัวนี้ที่บังแดดนะครับเขามีกระจกให้ด้วยนะครับ ในฝั่งคนขับ ฝั่งคนนั่งนะครับเขาก็ยังไม่มีกระจก ให้กับฝั่งคนนั่งนะครับ แล้วก็สภาพของเขาเนี่ยใหม่มากพรมของเพดานนะครับ ก็ใหม่มากๆนะครับ ยังไม่ค่อยเห็นรอยเจิมเลยนะ คันนี้ถือว่าสภาพสุดยอดเลยครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะครับ เอาละครับ เราเข้ามาอยู่ในห้องผู้โดยสารของ Vios 1.5e นะครับ ตัวนี้เป็นเบาะผ้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบาะหน้าและก็เบาะหลังนะครับ ทรงของเขาเนี่ยคล้ายๆทรงสปอร์ตนะครับ แต่ยังไม่เป็นสปอร์ต แล้วก็ มีการเย็บด้วยด้ายสีออกฟ้าๆน้ำเงินน้ำเงินนะครับ เบาะของเขาก็ถามว่านุ่มไหมนะครับ เท่าที่ผมลองสัมผัสดูก็นุ่มในระดับหนึ่งนะครับ ข้างหลังก็ไม่ได้แข็งมาก แล้วก็มีหัว รองศีรษะนะครับ ก็ทำตอบโจทย์ได้ค่อนข้างดีครับ ส่วนของ headroom นะครับ ประมาณ 1 คืบนะครับสำหรับคนสูงประมาณ 170 นะครับ แล้วก็ด้านหน้านะครับ ก็มีพื้นที่ว่างนะครับในการเหยียดขา ก็ถือว่าทำตอบโจทย์มากๆนะครับ แล้วก็มีที่ใส่แก้วนะครับ สามารถใส่ได้ 1 แก้วนะครับ ดูในนั่งของคนที่ 5 บ้างครับ พอผมลองมานั่งนะครับ ตัวนี้ก็มีความแข็งๆนิดนึง แต่ว่าไม่ได้ถึงกับแข็งมากนะครับ และก็จบจากภายในของผู้โดยสารนะครับ เดี๋ยวเราจะไปต่อที่หน้าเครื่องกันบ้างนะครับ ว่า Vios 1.5e นะครับ วางเครื่องเป็นรูปแบบไหนบ้างครับ ถ้าพูดถึงสภาพความสวยงามนะครับ คันนี้ใหม่มากๆนะครับ เป็นปี 2013 ที่สภาพห้องเครื่องใหม่นะครับ แล้วก็ความเดิมของเขานะครับ โอ้โห เดิมมากๆน็อตนี่ไม่เคยมีขยับนะครับ แก้มซ้าย แก้มขวาไม่เคยมีขยับนะครับ คานหน้าพลาสติกนะครับ ไม่มีการแกะแต่อย่างใดนะครับ สีที่แต้มกับพวกท่อนะครับ แต้มกับพวกน็อตไม่มีการลบออกนะครับ มีเกือบครบทุกจุดนะครับ แล้วก็ก้านน้ำมันเครื่องนะครับ พอยกขึ้นมานะครับ ตัวนี้ก็ไม่มีควัน ออกมาจากเครื่องให้เราเห็นนะครับ แล้วก็น้ำมันไม่มีการกระเด็นกระดอนแน่นอนครับ แบตเตอรี่นะครับ เราเปลี่ยนปีใหม่ให้เลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ตัวนี้ มีรับประกันด้วยนะครับ เอาละครับสำหรับราคาของ Vios 1.5e นะครับ ปี 2013 นะครับ เปิดอยู่เพียงแค่ 339,900 บาทเท่านั้นนะครับ ผ่อนอยู่ประมาณ 6,100 บาทนะครับต่อเดือน โอ้ผ่อนเบามากนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับมีรับประกันนะครับ สูงสุดถึง 10 ปีหรือ 100,000 กิโลเมตรครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ มีรับประกันรอบคันนะครับ ทุกชิ้นส่วนเป็นระยะเวลา 1 ปีหรือ 10,000 กิโลเมตรครับ และพิเศษสุดๆนะครับ มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมงให้ด้วยครับ หากท่านใดสนใจนะครับ ก็ติดต่อมาที่ช่องทางด้านล่างนี้เลยครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แต่ เดี๋ยวก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ